ถึงเวลา จบสิ้นแล้วทุกๆสิ่ง ยอมรับความจริง ว่าเราต้องเสียใจ คิดถึงเธอ กับรอยยิ้มที่เป็นสุข เพียงแค่มองตา เพียงแค่สบตา ปวดร้าวทรมานสักเท่าไร เจ็บช้ำและกล้ำกลืนแค่ไหน ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมาแค่ไหน
ถึงเวลา จบสิ้นแล้วทุกๆสิ่ง ยอมรับความจริง ว่าเราต้องเสียใจ คิดถึงเธอ กับรอยยิ้มที่เป็นสุข เพียงแค่มองตา เพียงแค่สบตา ปวดร้าวทรมานสักเท่าไรเจ็บช้ำและกล้ำกลืนแค่ไหน ฉันคงต้องส่งเธอเพียงเท่านี้ แม้อยากจะกอดเธอมาแค่ไหน เอาสามคนสามคนสามคน สวัสดีจ้า
จับใจแล้วก็จับใจอะของไหนก็ดูว่า
เธอจะไปอยู่กับไงนุ่มมันทุกหัวใจของพี่ตอนที่เธอจากไปพี่วันไว้ไม่เคยคืนเพลงว่าเธอลืมคนกันเองว่าเธอจะลืมไอ้เพลงแล้วมึงเช่งกลับเพลงพี่สองไปอยากลงสบายที่อันจดหมายมาให้คุณพ่อไปอยากลงได้ดีนุ่มมาแต่พี่เข้ามาพนมพวกน้องละมานั่งนะแล้ววันที่มันชี้ก้อนเดี๋ยวพอฮักโคไอเทฮักฮักโคฮักโคไอเทฮักฮักโคฮักโคไอเท เฮ้ยน้องเจ๊ไม่แป้งจะเพลงฮักโคฮักโคฮักโคไอเท เมืองปากใต้วันนี้มีดนตรีและมีเสียงเพลงเมืองใต้จะไม่ว่างเว้น เพลงฮักโคฮักโคไอเทฮักฮักโค
อ้าวเดิน
ไอเทฮักฮักโคไอเทฮักฮักโคไอเทฮัก
ซ้อมตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป อ๋อฟันที่ฟันฟันเกิดอะไรขึ้นเหรอคะ เอ๊ะเอ๊ะ
สัญญาว่าพี่จะรีบไปรับรองว่าน้องจะดีใจแค่น้องมาสอนแค่น้องมาสอนก่อน
วัดมาเขาเรามาหามาใส่มาใส่มาไอ้ที่ยมไปน้องเด้อไอเด้อน้องขอสอนสิขอสอน
เดี๋ยวไปสาวๆ พิเศษสาวๆพระรามสอง หนุ่มๆด้วยนะครับผม ปูไข่ไข่หลงก็แล้วกันช่วงนี้จัดให้สาวๆที่ยังไม่มีแฟนเลย ยกได้เล่นได้ คนงามปล่อยตามตามวาสนา นี่ไม่มีปริญญา หันตามองหน้า ทำเมอ ลืมได้ลืมไป ลืมไปลืมได้ก็เชิญพี่จนคนไร้เงินเดินยังต้องนอนว่าโต คนจน เจ้า เราเป็น กอดก็ดีชีวิตโก เลี้ยงใจต้องทานโต ชื่นอกชื่นใจยังไงนะชื่นใจและหัวไม่เป็นตัว ตกเย็น นั่งเป็นโชว์โอ้อย่างนี้เธอลืมพี่สาวนะ วันนี้คนโสดเขาบอกให้ใส่เอวแรงๆพี่น้องเลย แม่ผู้ไข่ไก่ลง คงมีไข่เต็มท้อง น้ำตกลอยลงทา ไข่น้อง เต็มตัวหัวโต ขี้อายและขายหน้าแม่โบจ้าเป็นดารา คนเอวดีใส่ไว้